กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนบ่ว่าเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแด่บ้านนาชาแนลคือเก่าเนาะน้ำเพชร น้ำเพชรนะคะว่าบ้านยังนางมื้อนี้เฮ็ดหยังมื้อนี้หึ มื้อนี้สะเหลกับบอกกองกะ สิมา สูดรดน้ำเนาะมาเนาะ สิมาให้ยาคูสูดน้ำมาก็ไปอาบเขาก็จะไปฟังไทยแล้วพี่น้องเอ้ย ฝากติดตามผลงาน ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ซาเล่ในเด้อเนาะพี่น้องเอ้ย โดยเดี๋ยวเราจะไปรับชม ไปถึงวัดอีกเทื่อนึงเนาะน้ำเพชรเนาะ โดยไป อืม
แม่ย่านะ
งาสบายดี <laughs> ไอ้เพื่อนผู้เดียวบ่มื้อนี้น่ะ
เอออยู่เดียว
อืม ลงอันนั้นก่อนเนาะหำลงวัดก่อนเนาะหำเนาะ สูดรดน้ำก่อนสิมาดิ่นน้ำเนาะมา
ลงวัด
<laughs>
เออ
เออของเฮียนนั่นนั่นคนนี้
โอ้ยเฮ็ดหยังเจ้เพิ่นนี่
โอ้ยดึงหมากระตอกกระแทบไปที่ไหนเฮ้ย
ตำเมี่ยงบ่ เออคิดว่าตำเมี่ยงนะ
ไป ทางเสด็จกับสิย่างลงวัดเนาะ
เฮ้อ
ลงวัดลงวัดก่อนพาคนสู่รถน้ำก่อน
เอาดอกไม้มาเนี่ย
นี่ดอกกระงานเลย
ย่างเนาะก็บ่
ลูกชายกะพาแม่ลงวัดเนี่ย ย่างลงไปแล้วหำไปแม่มาจากทางเนาะ เงียบใส่มาอยู่บ้านนะมา ลงมาสู่ต้นน้ำอยู่บ้านใหญ่ มือนี้เนาะพี่น้องเอ้ย วัดบ้านใหญ่ก็มาฮอดแล้วเนาะมา
มีมา
เฮ้ยมี
นี่เนาะมา
ใช่มีนะมา
เนี่ยข้างหลังนี่
ที่ข้างหลังนะรีบถีบนะไม่ย่างเอานะ นะฮอดแล้วเนาะมาเนาะ เอามามา พี่น้องให้เบิ่งใกล้ๆเนาะมา นี่ก็นักเรียนสิโรงเรียนเนาะ เก่าโรงเรียน
โรงเรียนมาเฮ้ย พ่อครูให้หมอมาเลยเด้อ
<laughs> เห็นบ่าวแล้วมาเอ้ยไอ้มีมันนี่มา
แม่ใช้ส่งขยาวนะ
<laughs> ไปส่งนี่บ่ลงไปเรียนน่ะ อ๋อเตอ
ส่งขยาวไปใช้ส่งขยาวนะ
แค่หน้าหลานกับผู้สบายดีเด้อทางหลานผู้หลานชายใหญ่เป็นบ่าวแล้วบัด
หนมมือให้แม่นะ
โอ้ยยาแล้ว
ป้า หลานกระเตือเอ้ย
<laughs> ใหญ่ใหญ่เป็นบ่าวแล้วบัดนี้ติมาเจอวันนี้เนาะ
บ่มีใช้ส่งขยาวมึงนะ
เพื่อบัวเนาะใหญ่มากเนาะ
มันคือบ่น้อง ตาย
ไปไป
ลุกตายได้บัด
ไปฮึบ
ลุกอียาอีบัว ลุกได้บัด
เห็นไหม
ตาอยู่บ่
หอดแล้ววัดบ้านโคกใหญ่เข้ามา
ถ่ายไปหาฉันเบิ่งเลย
เนาะ มีต้นโพนี่ เออมาถ่ายรูปเนาะมา ลงมาก่อนเนาะ ถ่ายไม่ใหญ่พร้อมน้องน้ำเพชรพร้อมเนาะมา
เป็นอยู่อยู่บ่
เรียกขึ้นมาเทิงได้ปะ ไป ย่าขึ้นทางนั้นบ่ มีคนอยู่อยู่บ่เนี่ย <laughs> คนอยู่อยู่บ่ส ยาครูคนอยู่อยู่บ่มา อืมสบายดีอีทางว่ากองเนาะมา
สวัสดี
<laughs> เอาไว้นี่ก่อน เฮ้ย มามานำได้มา
ยามไล่เลย
เช
ว้า
มา
อืม เป็นแค่นี้ไม่ได้ชิด
ไปเทพวะ
เออไปกรุงเทพ เทพกรุงไทยไปว่าตัวนะ
โอ้ยเบาได้แล้ว
ฮะ ยังคนยากอยู่ติ
เออไม่ยากเจ็บท้อง
เออ
เจ็บท้องอ่ะเออไป
มือน่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอายุตนังเตสิเวตังยวานิปานังสรณังกัจจามิ ธัมมังอายุตนังเตสิเวตังยวานิปานังสรณังกัจจามิสังฆัง อายุตนังเตสิเวตังยวานิปานังสรณังกัจจามิทุกิตาติยัมปิพุทธัง อายุตนังเตสิเวตังยวานิปานังสรณังกัจจามิทุกิตาติยัมปิธัมมัง อายุตนังเตสิเวตังยวานิปานังสรณังกัจจามิทุกิตาติยัมปิสังฆัง อายุตนังเตสิเวตังยวานิปานังสรณังกัจจามิ ไสยันโตโพธิญาโมเลสักยะนังนันติวัตโนเอวังตวังวิสโยโหยิสยาตุ สยามังคะเลอปลาสิตาปลังเกสิเสปตวิโบคะเลอาภิเสเกสัพพพุทธานังอังกัปปโตปโมตันติสุนักตังสุมังคลังสุอปตังสุติตัง สุขโนสุมาหุโตจาตุยิตังปมาจาริสุปทังกินังกายกัมมัง วาจากัมมังปะทากินังปะทากินังมโนกัมมังปานิติเตปะทากินาปะทากินา นิกัตตวานาลพันตเตปาทาคิเนอมสมซื่น น้ำล้นเลือนในเหนือแผ่นตอนนี้อันมีมานาติสาเขียวกอดเมืองบัว มีน้ำตีโยติกาโยติโกกาได้มาบอสาได้ปันป่าเดินดอนมีน้ำมาควันเสือว่าน้ำพระมุขปัจจุตาองอาจเป็นองค์ตาและอุโมงค์ ห้ามเปียกวงเป็นวาตนาเสสีไหลมาดีตุกเอหินแลแก้วแก่มาคำนางเศรษฐี ของวัดวงวากาสมพูหนูจังสวัสดีส้มตื่นสัตว์หมื่นเม็ดแลนมาให้ลอยลงอาบไปเหวมีผู้เป็นอาผู้ผู้ขาดแดงใจจากยาม อยู่ปีจีงามตาป้ากูจะควนโหดของเจ้าพญาก็จะได้เป็นพญาเจ้าสาวัตติราชกูจงวนจงนางนางก็จะได้เป็นอากามเหสีกูจะควันเทพีกูจะควันมนตรีและอามาตย์และเป็นผู้ตลาดอยู่ในเมืองบนถ้ายันกันไปอยู่ถูกหัวงองอัคราชมพู โอมติโตโอมเทนาตัมแยอาอิติเตแก่ติติอาตันพยันปีมุดปีปาปีใจหงและใจหา ฝังหมดฝังห้อยอยู่ในปราสาทเป็นอาเป็นนางให้หากไก่สังกาลามุนห้องมังคุดในสมปอย ฝังหมดฝังห้อยอยู่ในหัวตั้งกำแพงแก้คนปิดยาเพศเขามาทำโดยหวานอันตรานปัญจิตอิติใจยันตัง
สองสามสี่
โมนาตังแก่โยกปามังกนัง
ทุกสมัยก็ยังมาทาง
แก่คนไม่ไรไอโหวายุปาเน
อรมาชาไว้แล้วที่เราชาวบ้านคงเย้า
ตากายโยปีคือ
กะเราร่วมว่านักคนเรือทุกการทุกใจ
คือคือนาโยกวนนางโยกยองกับอมนาโมตามหา
เจันกามาอยู่มานี้
จะเบิกตั้งเบิก ตั้งฟ้ากูจะเบิกตั้งฟ้ากูจะเบิกตั้งเมือง
เป็นมือวันพุธก็เราเด้อ
กูจะเบิกตั้งฟ้ากูจะเบิกตั้งคนไหนคนเติมฟ้าสัพเพ
วันที่เก้า เจ็ด เดือนมีนาคมปีสองพันสิบสี่
ยา ฝูงผีให้ใครเข้ามาสู่โลก
เออถ้าเดือนเล่าเขาก็คือว่าเฮือนสามขันมาแล้วรับเดือนสี่เล่า
อาคาตาวันนี้อิโตภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อาจารย์กะมัน
วิตาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสา
กะ จะมีการเกิดต่อ สร้างสร้างอยู่ที่เราเฮาเนาะ
ธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภะคะวะติโต
เออจังจันกะไม่ได้ซื้อตัวนี้
เด็กคุณปีปีกันได้ยินแล้ว
เออเพราะว่าท่านนายบ้านท่านกะโทรมา
โยนิเนนะโมพุทธายะธรรมายะสังฆายะสมหาสังหายะอุกาสะอุกาสะปัจจุลาองค์อาสังฆานานาคา
เอ่อให้ ประกาศ ถึงวันที่สาม และก็วันที่สี่ อ้าวผู้ใดโดนได้สามได้สี่
แล้วคุณนาสัพพะปององแงงอาทิกรเป็นคำสอนของพระพุทธองค์
อาเตรียมรอเตรียมตัวและเราเด้อ
ลงมาตั้งไว้ตั้งแต่ก่อนค่อยสอนหนุ่มโลกียังไปบนจุดยังไปบนเสียงพระบนเกี่ยวตั้งแต่ไอ้กอง
การฝึกต่อจากถนนหนทาง แต่บ้านเฮา เนาะบางคนกะนอนอยู่หน้า แต่ท่านบ่ได้มาและการได้ยินเสียงโทรโข่ง
มาประกอบตั้งไว้ตั้งแต่เทพายาทอนและกุณนาก็ได้หลากเป็นที่บริสุ
อาเดี๋ยวเราก็จะขอ แจกเชิญเด้อ
ทธิ์ กาตั้งเทปะโกกตั้งเทปะดากตั้งปะโกแก้วแก้วเก้าเนางามีมาตั้งแต่กองกองพูดแล้วเรามาบอกพูด
แต่เรื่องที่สาม น้ำกะว่าแม่น และก็ไฟ
กองพูดแล้วเราเป็นของหลวงตามประโยชน์แล้วก็ออกแต่ขอบขึ้นมาในความเป็นดาวเราตอนนี้เหมือนดังพระอาทิตย์ใจแจ้งเหมือนดังพระจันทร์แจ้งสวยงามตามโบราณเดือนดาวพระกาไว้วันสีสีใสใส
กะแม่นเราพี่น้องเนาะ ถ้าว่าเฮาเฮ็ดไฟก็บ่มีน้ำ และก็บ่มีไฟ เฮาจะปั่นปูน หรือว่า อะไร ใด ต่อปูน จากที่บ่ได้เนาะ
โอมปล่อยไปพระเจ้าเมตตาจิตวิเศษสาเขียนเข้าบารมีเป็นตาจังว่าปีนี้นี้พยาบาทิศติต่อ
ถ้าบ่แม่นบ่โตเฮ็ดเนาะอันนี้ก็จะขอโทษนำด้วยจิตใจ จากเพื่อนเพื่อนข้า
มาละบอย
พี่น้องเฮา
กินคนคนเดิม
เอ
ปีงามปีป้าในปีน้องก้อยสุนีสมณีวันนี้
อก็จะให้เข้ามา เนาะ เออมาเห็นตัวเป็นเรื่องดีละพี่น้องเฮาเนาะ
ปีผู้และปีเต่าก้อยสุนีสมณีวันนี้ปีสนามและปีสมก้อยสุนีสมณีวันนี้ปีสัง
เออก็เป็นว่า เออท่านจะมาลงเนาะหัวหน้าหน่วย ผู้สามผู้สี่ได้มาเด้อ
ในป่าดงกวางก้อยสุนีสมณีวันนี้มุตตาแต่ปีสมกรรมนูปากมุตตาแต่ปีสมากรรมนูปาก
บอกกันมาเนาะในมือ แต่เพิ่นก็จะเป็นหน่วยหน่วยสอง เออผู้ใดอยู่ในหน่วยสอง
ทางเส้นนี้บ่เป็นทางสุรของเส้นนี้บ่เป็นกองสู่เที่ยว
ก็ให้บอกกันเด้อ เอออันนี้การมันเป็นหน่วยสาม
ก็คิดเที่ยวมาก็เกิดตาแตกคนดังแง่เกิดแก่เมื่อนี้วันนี้คน
หน่วยสี่ เออแต่มาแล้วที่เรา
สวัสดีปัญญาอายุวันโนทุกขังพลังมือจ้า
เออแล้วจะผู้ช่วย
จ้าจงรักษาลูกหลาน
เนาะเออ
ผูกแขนนะ
อืมเอาเพิ่นผูกให้ลูกอ่ะเออเออยกมือขึ้นลูกยกมือขึ้น
เอออันนี้ก็ไปน้ำบ่อน โอ้ตัวตาย
ยกมือขึ้นลูกล่ะ
ลงไปนำ
เก่งกว่ายังพอแล้วยังพอไปไปเถอะ เออหายกวดนี้หายกวดนี้หายกวดนี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขาคนเจ้ามาโหมคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆเจ้านำปกเก่าหัวลูกหลานเด้อ
<laughs> อืม อืม
อายุดีมีแห้งหาเงินนำพอน้ำแม่ไก่โชคมันมานให้ร่ำให้รวยปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเถิดสาธุ
นั่นแหละ อ่า สาธุนะคะอยู่ดีมีแฮงสาธุ
คุณพระคุณเจ้ารักชมรักษาอยู่ดีไม่แห้งจะไม่เงินอย่าง
อืม
หายกวดนี้หายกวดนี้หายกวดนี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขาคนเจ้ามาโหมคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆเจ้า
อืม
น้ำพกเก่างามหัวพอออกก็อยู่ดีมีแห้งข้าเจ้าไปกะทั้งไกลประเทศต่าง
เอ้ย ดีแห้ง
ยกตัวอย่างคือประเทศไทยหมู่นั้นให้ไปได้ดังใจขั้นไปแล้วให้พอแต่งานดีๆงานที่มีเงินทองกองมาหลายกันวันพันหรือวันลอยตามใจเจ้าชอบนอกจากนั้นให้พอแต่ความสุขโอ้ยไปถูกอย่าสุมีมาต่อให้มีแต่อายุวันโนสุขังพลังสาธ
สาธุอยู่ดีไม่แห้ง อะไร สาธุ
ุ อ่ะดีไหม หายกวดนี้หายกวดนี้หายกวดนี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขา
ยุบเอาแขนเลย
ขวัญเจ้ามาโหมคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆเจ้านำปกเก่ามาหัวไม่ออกเด้อให้อยู่ดีมีแห้งหาเงินหาคำ
สาธุอยู่ดีไม่แห้ง
ก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บบ่ให้ได้ความไก่บ่ให้มีให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมาปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเถิดสาธุ
อย่าได้ถึงนั่นเนี่ยเนาะอย่าพอสาธุ <laughs>
มานั่งมา
เออเออละอ่ะ
ผูกเออมาดูมา
เพิ่นผูกนะเพิ่นผูก
ให้กวดนี้ให้กวดนี้ให้กวดนี้
ข้าวให้เพิ่นนั่นก่อน
ดีกวดเขาดีกวดเขาคนเจ้ามาโฮมคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆเจ้าปกเกล้ามาหัวลูกหลานเด้อ
เดี๋ยวจับมาบาทหนึ่ง
สา
นอนนาง
ธุนะ
อายุดีมีแห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้มีแต่อายุวันโนสุขังพลังสาธุสาธุ
เทพนะแม่ ไปนะแม่ไปเฮียนหุ่นเด้อป่ะ สาธุ
อันนี้ก็ไปบ่นี่ก็
บ่บ่ได้ไป
บ่
บ่
ไปกับผู้น้อย
ผูกว่าไม่ออกเลย
เอ้ยมาผูกก็ได้ดอก
เออ
เป็นหยัง
ยัง
นั่นแหละเพิ่นโม่น่ะ
ชื่อ ชื่อว่าแน่
ชื่อแหละเท่ากอง
คือแหละ เอาของ
ชื่อไม่ออกพ่อกองเออพ่อกองเออ
พอออกกองก็ไม่ออกแหละ แสนกีบเนาะเออไม่ออกห้าสิบแสนกีบเนาะเด้อ
เออแสนกีบ เออออกห้าสิบเออ สาธุอยู่ดีมีแฮง
พอออกไม่ออกมีใจใช้ชะตามาโอโอพันธนาสร้างกุฏิวิหารชอยกันตั้งแต่นี้ต่อไปขอคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆเจ้าปกเกล้าหำหัวลูกหลาน
สาธุ จำไม่ได้ไม่ถูก
ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเถิดสาธุให้ร่ำได้ด้วย
<laughs>
มาช่วยยะพออีก
เออ
ได้เงินได้ครับมาช่วยยะพออีก
<laughs> หาไปเรื่อยๆเนาะหำ
ไป เออช่วยได้เลย
เออเรื่อย
สูตรรดน้ำก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะมาไปทางเฮาสิเดินทาง กลับ เฮือนไปอาบน้ำเนาะมา ไปครับลงลงน้ำโพไป สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เกือบพี่ลูก
ขอขอบคุณขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมตั้งแต่ต้นจนจบ สบายดีสบายดี
ปอกกองอันนี้แหละ
เบิดสุผู้สุคน
แมวเอาเลย คือเมียน่ะแหละ